อินทผลัม <coughs> บาฮี ครับ หน่อตอนปีแรก ปลูกปีที่แล้ว เดือน มิถุนาบ่ มิถุนา เป็นหน่อตอนมา เดินให้ ปีนี้ออกหมากเลย ได้จักจันหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจันหมดเท่านี้ แต่ว่ากันน้อยๆทอกำปั้นนี่ก็มี ต้นนี้ ซื้อมา สี่พันห้า หน่อละ สี่พันห้าร้อย บาท สี่ต้นแถวนี้ สี่พันห้าร้อย บาท ฝั่งนี้ สี่ต้นคือกัน ต้นนั้นใหญ่กว่าหมู่ แปดพันห้าร้อย บาท ต้นนี้ก็ แปดพัน เนาะ สองต้นนี้ หกพัน ต้นพูนมาที่หลังหมู่ ห้าพันห้า ว่าสันบาทละ ตอนแรก คิดว่าได้ต้นใหญ่มามึงเด้อ เพราะว่าหลังจากเขาเจ้าตอนแล้วตัดออกแล้วปุ๊บ กูสิได้ต้นบักใหญ่เลย มันบ่แม่นซะแล้ว ปรากฏว่า มันเลี้ยงเจ้าของบ่ได้ ต้นใหญ่หลาย สูง มันก็เลยตายลงตายลง แต่ว่าพวกนี้มาต้นน้อย น่าสิส่ำนี้ล่ะมั้ง ที่ ที่สี่พันห้ามา แล้ว เราก็มาใหญ่อยู่เลย ใหญ่ต่อเลย เพราะว่าใบเราน้อย อันนี้เขาเจ้าบ่เอาใบออกแล้ว เอาพัน พันมาเลย เอาสแลมพัน